รายได้ที่เราเห็นจริงๆของผู้นำยุโรปนะคะทุกคนเราเห็นจริงไม่ใช่ว่าไม่มีตัวตนนะคะเราอยู่ตรงนี้เรานั่งอยู่ตรงนี้เราเห็นทุกคนแล้วเรารู้จักทุกคนนะคะถึงพี่นาจะเป็นคนไทยคนเดียวที่อยู่ที่นี่แต่ ได้เจอตัวจริงแล้วก็เห็นของจริง ที่เราเบิกถอนอะไรเงี้ยคือเป็นข้อมูลจริงที่สามารถ รับได้จริงเงินที่ได้มาเบิกถอนได้จริงผ่านไบแนนวันต่อวันนะคะก็
ครับ
มากนะคะ
วันนี้เท่าไหร่นะเห็นแวบๆหลายหมื่นหลายหมื่นเลยทีเดียวนะ
<laughs> ก็คือแล้ว
สอง สองคนรวมกันเท่าไหร่นะ
สองวัน
200,000 นะ
ก็ร่วม200,000ค่ะ200,000นะคะประมาณนี้
200,000นะ2 วันนะ2 วัน 200,000เลยนะ
วันนี้คือสองคนประมาณ200,000
ลอง
บาท ประมาณนี้
ผมก็แอบดูรายได้ของพี่นากับแฟนพี่นาตลอด
ที่นี่มีความลับนะคะพี่โชว์หมดนะคะของจริง
ใช่ครับรายได้ของ DAISY มันสามารถเปิดเผยได้แล้วมันเคลียร์มันชัดเนาะกับรายที่เราได้
เพราะว่าไป ทางสาธารณะเนาะมันไม่ได้มีอะไรที่ว่าต้องมาโอ้ห้ามเปิดเผยห้ามอะไรเงี้ยเพราะว่าเรามั่นใจกับบริษัทเขาจดทะเบียนแล้วก็เปิดสาธารณะนะคะและทุกอย่างเขาโชว์ตั้งแต่แรกแล้วเขาเปิดไลฟ์เทรดทั่วโลกนะคะไม่ต้องมานั่ง อย่าโชว์นะอะไรเงี้ยมันคือข้อมูลจริงตรวจสอบได้นะคะเบิกถอนได้ทุกอย่างนะคะเรามีความเชื่อมั่น 100% นะคะ